ทรี Broadband ยังคงเพิ่ม speed อินเทอร์เน็ตมาอย่างต่อเนื่อง
เชื่อมั่นใน สาม บี บี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันลอยกระทงนะคะ วันนี้ทีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้นมานะคะ เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทยของเรานะคะ วันนี้พี่ทรายคะทีบอร์ดแบนเราจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะทีบอร์ดแบนนะคะจัดกิจกรรมลูกค้ามาชำระเงินที่ทีบอร์ดแบนรับไปเลยกระทงของเราเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้กิจกรรมของเราจัดขึ้นที่ไหนบ้างคะพี่ทราย
จัดขึ้นที่ตอนเช้านะคะ เราจะมีกิจกรรมแจกกระทงที่ สาม บี บี ชนเกษมนะคะ ตอนบ่ายเราจะไปแจกกระทงกันที่เซ็นทรัลแล้วก็ตอนเย็นเราจะไปลอยกระทงกันที่ริมน้ำตาปี
อ่าใช่แล้วนะคะอย่างที่พี่ทรายบอกนะคะ ช่วงเช้าจัดที่ศูนย์บริการชนเกษมสี่แยกเทศบาลนะคะ และช่วงบ่ายเราจะ move ไปจัดกิจกรรมแจกกระทงให้กับลูกค้าที่ศูนย์บริการเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้กระทงนะคะ สามารถมาหาเราได้นะคะ แล้วก็ตอนบ่ายช่วงเย็นนะคะ เราจะเอากระทงนะคะไปลอยที่ริมแม่น้ำตาปีนะคะอ่าเดี๋ยวตามไปดูกิจกรรมของเราดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างค่ะตามมาเลย
ขอให้เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง
ค่ะวันนี้พี่มาใช้บริการทีบอร์ดแบนใช้บริการอะไรคะ
ก็มาชำระค่าบริการ
อ่าค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ทีบอร์ดแบนมีการจัดกิจกรรมตอบแทนลูกค้าในวันลอยกระทงพิเศษแบบนี้ค่ะ
โอเคครับได้กระทงฟรีไปเลย โอเค
ค่ะขอบคุณที่ใช้บริการทีบอร์ดแบนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้อยู่ที่ไหนคะพี่ทราย
เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะจากเมื่อเช้านะคะที่เรามีการจัดกิจกรรมนะคะแจกกระทงให้กับลูกค้าเนื่องในวันลอยกระทงที่ศูนย์บริการชัยเกษมตอนนี้เราได้ move ทีมงานนะคะมาที่ศูนย์บริการ สาม บี บี สาขาเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะคะและวันนี้เราก็จะมาแจกกระทงกับลูกค้า อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีนะคะได้มีการจัดกิจกรรมนะคะแจกกระทงให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในศูนย์บริการนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่เป็นลูกค้า สาม บี บี ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะท่านสามารถเดินเข้ามาเดินตรงเข้ามาหรือท่านแค่มาสอบถามนะคะวันนี้นะคะทีบอร์ดแบนก็จะแจกกระทงขนมปังกลับไปกลับบ้านไปลอยกับเพื่อนกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ กับแฟนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะทีบอร์ดแบนย้ำกันเลยว่าแค่ท่านเข้ามาชำระค่าบริการสอบถาม หรือว่าสนใจติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะคะ ท่านก็จะได้รับกระทงกลับบ้านกันไปเลยนะคะ
รอรุ่งนางงามกระทง แต่งชุดไทยสวยงามตา
ค่ะ วันนี้ที่มาใช้บริการที่ศูนย์บริการ สาม บี บี รู้สึกยังไงบ้างที่ สาม บี บี ได้มีการจัดกิจกรรมตอบแทนลูกค้าเนื่องในวันลอยกระทงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าสามบีบีมาหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มสามบีบีก็เริ่มเริ่มมาตั้งบริษัทที่นี่ค่ะ ก็เริ่มเริ่มเป็นลูกค้าตั้งแต่แรก
แล้ววันนี้พี่มาใช้บริการที่ศูนย์บริการทีบอร์ดแบนนะคะพี่รู้สึกยังไงบ้างที่ทีบอร์ดแบนมีการจัดกิจกรรมตอบแทนลูกค้าเนื่องในวันลอยกระทงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะตื่นเต้นด้วยอะไม่ไม่ไม่คิดว่าเอ่อทางทีบอร์ดแบนจะแจกกระทงด้วย
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการทีบอร์ดแบนขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมของทีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีนะคะ ในงานประเพณีสืบสานนะคะ วันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะพวกเราทีมงานทีบอร์ดแบนนะคะ ได้ร่วมกันแจกกระทงให้กับลูกค้าก็ถือว่าสามารถเรียกรอยยิ้มให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะพี่ทราย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพวกเราต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมวิดีโอของเรานะคะ ในวันนี้สำหรับตอนนี้พบกันใหม่ปีหน้าอ่าลอยกระทง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับปีนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ